ครับสวัสดีครับผม Adul Lahsoh นะครับก็สวัสดีแฟนบอล ChonburiFC ทุกคนนะครับก็ ผมก็ยินดีมากๆครับที่ได้กลับมา สู่ครอบครัวแห่งนี้อีกครั้งนะครับก็ ขอ ขอแสดงความขอบคุณที่แฟนบอลยังต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับครับผมก็แน่นอนเราเราเล่นเพื่อชัยชนะนะครับในในสี่เกมที่เหลือแล้วก็เรามองไปถึงการเรียกศรัทธาแฟนบอลแล้วก็การสร้างบรรยากาศในการฝึกซ้อมให้นักบอลให้นักฟุตบอลทุกคนนะครับมีความที่กระหายที่อยากชนะในเกมการแข่งขันแล้วก็ ผมเชื่ออยู่เสมอนะครับว่า ChonburiFC ทำได้แล้วก็มีความสามารถเพียงพอที่จะทำได้ดีกว่านี้ในในในทุกครั้งที่ลงในเกมโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับเราต้องเก็บสามแต้มต่อหน้าแฟนบอลเราไว้ได้ครับครับผม ก็ที่จริงก็เซอร์ไพรส์นะครับกับกับกับดีลในการ มาเป็นผู้สอนของ ChonburiFC นะครับก็ เป็นเป็นดีลที่ที่ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วก็เป็นดีลที่ดีที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งของของผมนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้ได้มาทำหน้าที่ให้ ChonburiFC อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ส่วนเรื่องงานต่างๆนะครับผมก็ได้คุยกับทีมงานทุกคนนะครับที่ที่ที่อยู่ในทีมแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามั่นว่าทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็มีทัศนคติที่ดีในการทำงานแล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าทุกคน มีความคิดเหมือนกันก็คือเรายังไม่พอใจในในพื้นที่อยู่ที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันเราก็แน่นอนต้องการทุกคนครับต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สถานการณ์ที่มันดีกว่านี้แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะทำเพื่อแฟนบอลนะครับครับผม ก็อยาก ให้ช่วยเข้าให้กำลังใจเยอะนะครับพวกพวกเราทุกคนก็จะโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองแล้วก็จะทำให้ฟุตบอล ChonburiFC เนี่ยกลับมาคึกคักแล้วก็มีประสิทธิภาพตื่นตาตื่นใจต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้งหนึ่งครับครับผม